จากโมเดลครั้งที่แล้วนะครับ ที่ได้ทำ link volume ไปให้ดูนะฮะเรื่องของการเปลี่ยนค่าและให้ลิงก์โชว์ ทีนี้จากคำถามที่คุณอนุรัตน์ถามมานะครับว่า อยากจะให้ ตัวชื่อชิ้นงานขนาดของชิ้นงานเนี่ยโชว์ใน BOM นะครับ Bill of Material Insert Table Bill of Material นะครับก็คืออยากให้ตัวชิ้นงานนะครับ อันนี้ผมเอาเป็น part only แล้วกัน นะครับอยากให้ตัวชื่อชิ้นงานหรือขนาดชิ้นงานกว้างคูณยาวคูณสูงโชว์ใน description นะครับ จะทำยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ทบทวนก่อนว่า ตัวโมเดลชิ้นงานเราได้สร้าง link value ไว้ให้นะครับ จะอยู่ใน ไฟล์ property นะครับ ในไฟล์ property ในส่วนของ config เนี่ยเราได้สร้างไว้แล้ว นะครับ ซึ่งค่าจะออกมาตามนี้ นะครับ ก็มีกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ มีกว้างยาวสูง long wide high นะครับ แต่ทีนี้ตรงช่อง description นี่ว่างไว้อยู่ ว่างไว้อยู่นะครับ ก็คือ ค่าที่ให้ลิงก์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเอามาใช้ประโยชน์ต่อนะครับ โดยการทำยังไงบ้างนะครับ ผมก็ใช้วิธีแบบนี้เลยฮะ ก็คือ กว้าง นะฮะ กว้างผมก็ใช้ตัวนี้ copy ข้อความตัวนี้ลงมา ในช่องของ description ผมก็มาวาง พอมาวางปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าค่ามันจะโชว์ขึ้นมาแล้ว ก็คือมันเป็นค่าเดียวกัน ทีนี้ผมก็ใส่อย่างนี้ต่อครับ เพราะว่าตัวนี้เราใช้เป็น text นะฮะ ผมก็ใส่เป็น x x นะครับ จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ x พอเราคลิกตัวอื่นปุ๊บ จะเห็นว่ามันมี กระโดดออกมานะครับ ถ้าเราอยากให้มันมีระยะห่างก็ขยับออกมานิดนึง ประมาณนี้นะครับ จากนั้น ยาวนะครับ ลองแล้วก็ copy ค่าลองตัวนี้มา Ctrl V วาง นะครับ ก็จะได้ตามนี้ออกมา ตัวสุดท้าย high Ctrl C แล้วก็ เลื่อนไปตัวสุดท้ายนะครับ ขอว่า x ขอว่าแล้วก็ Ctrl V วาง อันนี้ก็จะได้เป็น ตัวขนาด dimension นะครับ ที่ออกมาโชว์ในช่องของ description นะครับ กดโอเค นะครับ พอกดโอเคปุ๊บ จะเห็นว่า ตรงตารางครับ ขึ้นมาแล้ว นะครับ ตรงตารางตัวนี้ขึ้นมาแล้วผมปรับตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นหน่อย ลักษณะนี้ทีนี้ลองปรับขยับตัวนี้ลองดู จาก 400 นะครับ เป็น 450 แล้วก็รีวิว นะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ขยับตาม ตรงนี้ 250 ลองขยับดูนะครับ y นะฮะใส่เป็น 300 รีวิว นะ300 ก็ขยับตามนะครับ อันนี้ก็ 200 กดรีวิว เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เราก็สามารถ modify โดยที่ ตัว BOM เนี่ยอัปเดตตามนะครับ ไม่ต้องไปตั้งชื่อใหม่ ไม่ต้องไปพิมพ์ชื่อเอาครับ เราสามารถสร้างลิงก์ให้มันโชว์อย่างนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์กับคุณอนุรักษ์ที่ถามมา ของเมื่อวานนะครับ